ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี สยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับวันนี้นะครับ Siam Channel นะครับจะพาทุกคนมาเรียนรู้ในเรื่องของเหรียญรุ่นเก่าๆนะครับที่สามารถขายได้ในราคาที่สูงนั่นเองครับทุกคนครับเหรียญเนี่ยนะครับต้องบอกว่านะครับมีหลากหลายรูปแบบ นะครับที่มีการเล่นหาในตลาดนักสะสมครับผมเชื่อว่าหลายคนนั้นยังไม่มีความรู้นะครับแล้วก็อยากจะทราบความรู้ดีๆนะครับจะได้เก็บถูกวิธีหรือว่านะครับต้องการที่จะเก็บเพื่อเก็งกำไรในอนาคตหรือต้องการที่จะค้าขายเกี่ยวกับวงการเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับผมขอแนะนำนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการเพื่อนแท้หรือนะครับต้องการที่จะเรียนรู้ในรูปแบบของเหรียญนะครับมีราคาตามท้องตลาดข่าวสารรวดเร็วทันใจนั้นขอฝาก Siam Channel นะครับไว้สักหนึ่งช่องนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ถ้าเกิดว่าคุณคุณนะครับต้องการที่จะนะครับทราบข้อมูลต่างๆเราอัปเดตรวดเร็วทันใจนะครับและที่สำคัญทางเรานั้นมีการรับซื้อให้ด้วยนะครับโดยไม่จำเป็นต้องทำใบรับรองแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าเราซื้อขายได้จริงนะครับจึงไม่จำเป็นต้องทำใบรับรองก่อนขายนะครับกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะเป็นสมาชิกตัวยงของ Siam Channel ก็สามารถกดไปที่ลิงก์โปรไฟล์นะครับข้างหน้านะครับหน้าช่องของเรานะจะมีคำว่าสมัครกดคำว่าสมัครและกรอกรายละเอียดสองขั้นตอนง่ายๆจะซื้อก็ได้จะขายเราก็รับซื้อนั่นเองครับทุกคนครับในส่วนของเหรียญวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูข้อมูลกันใครมีผมซื้อนะครับต้องบอกว่าซื้อในราคาที่สูงนะครับทุกคนครับเหรียญเก่าๆเนี่ยนะฮะดูก่อนใช้ตามบ้านตามช่องต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตเป็นนะครับในส่วนของเหรียญที่ผมจะนำเรียนเสนอนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นประมาณสี่เหรียญนะครับสี่ตัวอย่างนะครับที่เราจะมาพูดคุยกัน เหรียญแรกนะครับคือเหรียญเก่าๆแบบนี้ครับ เหรียญเก่าๆแบบนี้หลายคนนี่นะครับก็นะครับอาจจะดูข้อมูลมานะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของเหรียญเก่าเหรียญนี้นะครับที่หน้าเป็นภาพพระบรมรูปของ ในหลวงรัชกาลที่เก้ารุ่นเก่าเนี่ย นะครับเขาเรียกว่าเหรียญทองเหลืองนะครับอ่าห้าสิบสตางค์นะครับหรือว่านะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่าๆเลยนะครับที่เป็นรุ่นยุคแรกๆของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับถ้าเกิดว่าพลิกหลังกลับมานี่นะครับผมจะให้ดูในจุดนี้นะครับให้ดูในจุดนี้ส่วนเหรียญขายได้ไม่ได้เนี่ยนะครับทุกคนครับต้องต้องทำความเข้าใจนิดนึง เนื่องจากว่าบางคนนี้นะครับก็นะครับเห็นในส่วนของข้อมูลต่างๆมาว่าเหรียญแบบไหนขายได้ขายไม่ได้หรือขายได้ทุกเหรียญ นะครับเหรียญตราแผ่นดินรุ่นนี้นะครับผลิตออกมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก็เนิ่นนานมาก นะครับก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีได้นะครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้ครับที่เป็นตราแผ่นดินแบบนี้ผมจะให้ทุกคนสังเกต นะครับถ้าท่านสังเกตตามที่ผมบอกถ้ามีนะมันขายได้ นะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยราคานี่แทบไม่อยากจะรับเลย ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับสังเกตคำว่าสตางค์เหรียญของคุณนะครับสังเกตคำว่าสตางค์สตางค์นี่นะครับจะมีทั้งแบบสอเสือที่เป็นเหลี่ยมกับไม่เป็นเหลี่ยม ถ้าสอเสือของคุณเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับกับตอเต่าตัวชิดๆแบบนี้แบบนี้มีราคาครับ นะครับสังเกตง่ายๆครับตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับคำว่าสตางค์เนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆนะฮะตอเต่าเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็จะเป็นขีดๆอยู่ในในส่วนของสอเสือและก็ตอเต่า นะครับสตางค์นี่นะครับหรือจะมาดูฝั่งนี้ก็ได้นะครับทุกคน ฝั่งนี้เนี่ยนะครับจะมีคำว่าห้าสิบสตางค์เนี่ย ห้าสิบสตางค์นี่จะมีอยู่สองแบบแบบที่ขายได้กับขายไม่ได้ในส่วนที่ขายได้จะเป็นลักษณะแบบนี้คือตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆเลขศูนย์นี่จะเป็นเหลี่ยม เนี่ยฮะเห็นไหมครับเลขห้านี่จะออกเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับแล้วจะมีแบบขีดๆนะฮะขีดๆอยู่ในม้วนอ่าอยู่ในตัวของเลขห้ากับเลขศูนย์ ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับก็คือเลขห้ากับเลขศูนย์เนี่ยเลขศูนย์จะเป็นกลมๆแล้วออกห่างๆตัวเล็กๆแบบนั้นไม่มีราคา นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าบล็อกตัวหนา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เหรียญรุ่นนี้มีอยู่สองบล็อกนะครับบางคนเนี่ยนะครับไม่มีข้อมูลเนี่ยก็จะเข้าใจว่ามีบล็อกเดียวจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมีด้วยกันอยู่สองบล็อกด้วยกันมีบล็อกหนาและก็บล็อกห่างนะครับบล็อกเล็กนะครับบล็อกบางนั่นเองส่วนที่มีราคาคือบล็อกหนานี่แหละฮะถ้าใครมีก็ส่งมาประเมินราคาได้เลยสวยๆใหม่ๆคมๆก็เป็นพันซื้อให้นะฮะต่อเหรียญนะครับอย่างนี้นะครับลองส่งมาดูแล้วก็ในส่วนของเหรียญนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครไปเจอภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นแบบเฉียงเฉียงแบบนี้ฮะเฉียงเฉียงเหมือนเหมือนหน้าโนบิตะนะครับเคยเคยดูการ์ตูนโนบิตะไหมครับสำหรับใครที่ไม่เคยดูก็กดนะครับไปที่ Google และพิมพ์คำว่าโนบิตะนะครับก็จะเป็นแบบเป็นเฉียงเฉียงแบบนี้นะฮะโนบิตะ นะครับเป็นเป็นแหลมๆว่างั้นเถอะเป็นคางแหลมๆอะไรเงี้ยนะฮะเป็นเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าใครมีแบบนั้นผมก็ซื้อแพงเหมือนกัน นะครับใหม่ๆคมๆก็เป็นพันเหมือนกันนะครับก็นะครับให้ทุกคนลองลองค้นดูนะครับลองหาดูนะครับในส่วนของเหรียญที่แนะนำนะครับมาต่อที่เหรียญที่ผมจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้นะครับใครมีนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพศอะไรนะครับคุณจะได้ในราคา หนึ่งพัน บาทต่อเหรียญนะครับผมจะไล่เรียงอย่างนี้ครับผมจะบอกทุกคนว่าเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ คือหนึ่งละนะครับอันดับแรกเลยนะครับฟังบรรยายดีๆนะอันดับแรกก็คือนะครับขอเป็นห้าสตางค์นิกเกิลแบบนี้นะครับ นะฮะในรุ่นนะฮะรุ่นที่จะที่จะประกาศตามหานะครับรุ่นที่จะประกาศตามหาคือมีห้าสตางค์นะครับหนึ่งละนะครับแล้วก็นะครับมีสิบสตางค์อย่างนี้นะฮะสิบสตางค์อย่างนี้นะฮะสิบสตางค์อย่างนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพศอะไรนะครับไม่จำเป็นว่าจะเป็นพศอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดเดียวเท่านั้น จุดเดียวนะครับ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพศรศอะไรนะครับขอให้เป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้นะครับกับกับเนื้อนิกเกิลอ่าห้าสตางค์สิบสตางค์อย่างนี้นะฮะนี่ครับอย่างนี้นะครับขอให้เป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้นะครับนะฮะไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องต้องเป็นพศอะไรนะเพื่อนๆไม่ต้องจำตัวนั้นเดี๋ยวผมจะบอกจุดนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพหน้าจอให้นะครับมีมีสิบสตางค์ห้าสตางค์นะครับในส่วนของดีบุกไม่เอานะดีบุกไม่เอานะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็คือ เหรียญที่เป็นหนึ่งสตางค์เนี่ย หนึ่งสตางค์เนี่ยนะครับที่เขียนว่าสยามรัฐนี่นะครับ นะฮะไม่จำเป็นว่าจะเป็นรอสออะไรต่างๆนะครับไม่ไม่จำเป็นเลยขอให้เป็นทองแดงนะครับทองแดงนะครับมีพระแสงจักรอย่างนี้นะครับเอาเอาละนะครับทุกคนเข้าใจนะว่าสิ่งที่ผมนะครับจะประกาศตามหานะครับเดี๋ยวผมจะให้ให้ดูว่าผมซื้อเพราะอะไรนะครับ ก็คือในเรื่องของนะครับสามจุดเนี่ยที่ท่านต้องดูก็คือเป็นเนื้อนิกเกิลสิบสตางค์ห้าสตางค์เนื้อนิกเกิลแล้วก็นะครับหนึ่งสตางค์ทองแดงเท่านั้นดีบุกไม่เอานะฮะขอให้เหรียญของคุณในพลิกหลังกลับมานะครับพลิกดูด้านหลังอย่างนี้นะฮะพลิกพลิกดูด้านหลังตรงนี้นะครับให้ให้สังเกตตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพหน้าจอให้ครับนี่ครับให้เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยฮะเหมือนเหรียญสตางค์ทองแดงเหรียญนี้ฮะ คือจริงๆแล้วเหรียญสตางค์รูเนี่ยต้องมีรูใช่ไหมครับแต่เหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาเป็นกรณีพิเศษนะครับ ผลิตออกมาไม่เยอะนะครับตามข้อมูลนะฮะผลิตออกมาไม่เยอะครับคือไม่มีรูค่ะ แต่เป็นพศอะไรก็แล้วแต่ครับทุกคนผมรับหมดเหรียญละพัน นะครับถ้าใหม่ๆคมๆผมให้หลายพันถ้าเกิดพศยากๆผมซื้อเป็นหมื่น โอเคไหมครับ ถ้าเจอพศยากๆผมซื้อเป็นหมื่นนะฮะถ้าเป็นแบบพศง่ายๆฮะเหรียญละพันอย่างไม่ได้นะครับขอให้ไม่มีรูเอาแค่นี้เลยนะครับใครมีแบบนี้นะครับติดต่อมาได้เลยครับโชว์อยู่บนหน้าจอนะครับ ไอ ดี แล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับยิงสดเข้ามาได้เลยมาประเมินราคาได้ทันทีนะครับส่งภาพคมๆมาหาผมยืนยันไม่รับซื้อดีบุกนะครับดีบุกนั่นคือเหรียญที่เป็นปกติที่ไม่มีรูอยู่แล้วนะครับขอบคุณทุกคนครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel นะครับฝากแชร์คลิปนี้เพื่อไปบอกนักสะสมที่ยังไม่มีความรู้ให้ได้ทราบกันว่าเหรียญแบบนี้มีราคา Siam Channel ของเรารับซื้อด้วยแล้วกันนะครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ